สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโลก IT ในวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 เวลา 4 นาฬิกา วันนี้เป็นวันที่ 23 แล้ว หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครน ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามพอดแคสต์ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณผู้ชมก็จะได้รู้ถึงสาเหตุของการที่รัสเซียบุกยูเครน และก็รู้ถึงผลกระทบต่างๆที่รัสเซียบุกยูเครนด้วย ซึ่งในวันนี้เรายังคงอยู่ในประเด็นเรื่องของรัสเซียบุกยูเครน แต่วันนี้เนี่ยรายการโลก IT ของเราจะนำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับวงการ IT วงการ IT เนี่ยก็ได้ทำการคว่ำบาตรรัสเซียเช่นกันนะฮะ แต่จะคว่ำบาตรอย่างไรนะฮะ แล้วมีบริษัทไหนบ้างที่ไปทำการคว่ำบาตรรัสเซีย เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย จากการที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยก็ทำให้ชาติตะวันตกหลายชาตินะฮะต่างพากันคว่ำบาตรรัสเซียด้วยวิธีการต่างๆ แล้วก็รวมถึงด้านต่างๆด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมถึงวงการเทคโนโลยีด้วยนะฮะ ไปเริ่มต้นกันที่ Namecheap กันก่อนเลยนะฮะ ซึ่ง Namecheap เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการให้บริการโดเมนเนมแล้วก็เว็บโฮสติ้งรายใหญ่อันดับต้นๆของโลก โดยออกมาประกาศว่าจะหยุดให้บริการลูกค้าชาวรัสเซียทั้งหมด และแจ้งให้ย้ายโดเมนภายในวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานี้ มิเช่นนั้นเนี่ยโดเมนเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะไม่สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้บริการเว็บโฮสติ้งแล้วก็อีเมลที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียทั้งหมดอย่างเช่น .ru เนี่ยเมื่อเข้าใช้งานแล้วเนี่ยนะฮะก็จะแจ้งว่าไม่สามารถใช้งานได้หรือจะขึ้นว่า 403 Forbidden นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะฮะประชาชนชาวรัสเซียเนี่ยก็ออกมาแสดงความเห็นไม่พอใจต่อการเหมารวมคนทั้งประเทศแบบนี้ โดยมีผู้ใช้งานTwitter รายหนึ่งนะฮะทวีตข้อความว่าใครก็ตามที่เป็นคนคิดไอเดียนี้ขึ้นมาคือคนโง่และสมควรโดนไล่ออก แล้วก็ยังมีอีกรายหนึ่งนะฮะทวีตข้อความว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสถานที่ที่เราสามารถสู้กับปูตินได้ ถ้าหากคุณทำแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับเป็นการช่วยเหลือเขา ทาง CEO ของ Namecheap เองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในบทความของ Hacker News ระบุว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่การบล็อกโดเมน แต่เป็นการร้องขอให้ลูกค้านั้นย้ายโดเมน อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของ Namecheap นะฮะที่ไปทำการหยุดให้บริการโดเมนเนมแล้วก็เว็บโฮสติ้งในรัสเซียนะฮะก็โดนชาวรัสเซียออกมาต่อว่าต่างๆนานานะฮะ มาดูในบริษัทต่อมานะฮะ บริษัท TSMC Intel แล้วก็ AMD ซึ่ง 3 บริษัทเหล่านี้เนี่ยนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่เลย ก็ได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า อาจจะหยุดขายชิปให้กับหน่วยงานต่างๆในรัสเซีย โดยที่TSMC เนี่ยนะฮะ ชื่อเต็มของเขาก็คือไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งเขาก็มีชื่อคำว่าไต้หวันก็คืออยู่ในไต้หวันนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ปฏิบัติตาม มาตรการของไต้หวันนะฮะก็คือการที่จะหยุดส่งชิปทั้งหมด ให้กับรัสเซียเลยนะฮะแต่ว่าในส่วนของ Intel แล้วก็ AMD อันนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกานะฮะคือมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะครอบคลุมเฉพาะชิปที่เกี่ยวกับเพื่อการทหารเท่านั้น ก็หมายความว่า Intel แล้วก็ AMD ยังสามารถส่งชิปอื่นๆ ไปให้กับรัสเซียได้ เพียงแค่ไม่สามารถส่งชิปที่เกี่ยวกับการทหารเท่านั้น แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าทั้ง Intel แล้วก็ AMD เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยจะแบนครอบคลุมทั้งหมดเลย จนกว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถตัดสินใจได้ว่าสินค้าใดนะฮะที่เป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบมันเอง ในฝากฝั่งของบริษัท Microsoft นะฮะก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่พอสมควรนะฮะก็ได้ออกมามีมาตรการช่วยเหลือชาวยูเครนนะฮะโดยที่การช่วยเหลือเนี่ยเขาได้ให้เหตุผลว่าการที่รัสเซียบุกยูเครนนั้นนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นเหตุอันควร แล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วย โดยทาง Microsoft เนี่ยนะฮะก็ได้ให้ความช่วยเหลือในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์นะฮะ โดยทาง Microsoft เนี่ยระบุว่าทางการรัสเซียเนี่ยได้มีการส่งมัลแวร์ชื่อ FoxBlade นะฮะโจมตียูเครนก่อนที่จะส่งทหารแล้วก็จรวดเนี่ยเข้าไปบุกยูเครนไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งก็ทาง Microsoft เนี่ยก็พยายามถอดรหัสแล้วก็จะส่งวิธีการแก้นะฮะให้กับรัฐบาลยูเครนต่อไป ในด้านข่าวสารทาง Microsoft เนี่ยนะฮะก็ถอดสื่ออย่าง Sputnik แล้วก็ RT หรือว่า Russia Today เนี่ยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสื่อของรัสเซียเนี่ยออกจากเว็บของ Microsoft เอง อย่างเช่นเว็บของ msn.com หรือว่าแม้กระทั่งของ Windows App Store ด้วยนะฮะก็ถอดแอป RT ออกไปนะฮะ ก็แล้วก็ลดอันดับการค้นหาใน Bing ด้วยนะฮะแล้วก็แบนทั้ง2เว็บนะฮะไม่ให้ลงโฆษณาในเครือข่ายของ Microsoft ด้วย ในส่วนของด้านมนุษยธรรมนะฮะ Microsoft ก็ได้มีการส่งการช่วยเหลือผ่านทางกาชาดสากลนะฮะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าของทางยูเครนด้วย นอกจากนี้นะฮะเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะฮะทาง Microsoft เนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาประกาศว่าจะหยุดจำหน่ายสินค้า และหยุดให้บริการต่างๆในรัสเซีย จากเหตุผลที่รัสเซียนั้นได้ไปบุกยูเครนเป็นการชั่วคราวนะฮะตามคำสั่งการคว่ำบาตรของรัฐบาลสหรัฐ นอกจากนี้นะฮะนอกจาก Microsoft แล้วเนี่ยก็ยังมีบริษัท IT อื่นๆนะฮะอย่างเช่น Dell SAP แล้วก็ Oracle เองนะฮะก็ได้ออกมาประกาศหยุดการวางจำหน่ายสินค้าในประเทศรัสเซีย แล้วก็รวมถึง Apple เองด้วยนะฮะที่ได้ออกมาประกาศหยุดการวางจำหน่ายสินค้าเหมือนกัน โดยที่สินค้าในประเทศรัสเซียเนี่ยนะจะขึ้นสถานะว่า unavailable for purchase or delivery in your country นะฮะ โดยทาง Apple เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรากำลังสนับสนุนความพยายามด้านมนุษยธรรม ให้ความช่วยเหลือแก่วิกฤตผู้ลี้ภัย แล้วก็ทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้เพื่อสนับสนุนทีมของเราในภูมิภาค แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทางบริษัท Alphabet หรือว่าบริษัทแม่ของ Google เนี่ยนะฮะก็ยังคงดำเนินการให้บริการในด้านต่างๆอยู่นะฮะทั้งเรื่องของ Search Engine นั่นก็คือ Google ที่เราใช้ Search กันอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็หรือว่า Google Map แล้วก็ YouTube เนี่ยนะฮะ แต่ก็มีบางบริการเหมือนกันนะฮะที่เขาไม่สามารถให้บริการได้อย่างเช่น Google Pay เนื่องจากว่าทางรัสเซียเนี่ยนะฮะโดนตัดออกจากระบบ SWIFT ไปนะฮะทำให้ไม่สามารถที่จะโอนเงินได้อย่างราบรื่นแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ข้ามประเทศได้นะฮะ แต่ถึงแม้นะฮะ Google ที่ยังคงดำเนินการให้บริการต่อไปเนี่ยนะฮะแต่ก็ได้ทำการบล็อกทุกแอปที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัสเซียนะฮะอย่าง Sputnik แล้วก็ RT Russia Today เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสื่อของรัสเซียเนี่ยแล้วก็รวมถึงการหยุดขายการโฆษณาในรัสเซียด้วย แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า Google Maps เนี่ยนะฮะยังคงให้บริการเนี่ยแต่เขาก็ได้บล็อกฟีเจอร์บางอย่างในประเทศยูเครนนะฮะอย่างเช่นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของผู้ใช้แบบ Real Time การรายงานการจราจรเพื่อเป็นการปกป้องข้อมูลของชาวยูเครนใน จากประเทศรัสเซียนั่นเองนะฮะในส่วนของทาง YouTube เองเนี่ยเขาก็ได้ทำการบล็อกการสร้างรายได้ กับช่องของรัสเซียบางช่องอย่างเช่น RT หรือว่า Russia Today เนี่ยนะฮะแล้วก็จะลดการแนะนำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับช่องเหล่านี้ด้วย ในส่วนของบริษัท Airbnb เนี่ยนะฮะก็ประกาศสนับสนุนที่พักระยะสั้นให้แก่ ผู้อพยพชาวยูเครน ซึ่งก็จะรองรับทั้งหมด 100,000 คน โดยที่บริษัทเนี่ยเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า Airbnb เนี่ยเขามีองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอยู่ในสังกัดอยู่แล้ว นั่นก็คือ airbnb.org นะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือแก่ ผู้อพยพอยู่แล้วนะฮะ ในการช่วยเหลือเนี่ยก็จะเป็นการให้ที่พักระยะสั้นนะฮะ อย่างครั้งที่ผู้อพยพชาวอัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะเขาก็ได้รับความช่วยเหลือไป 21,300 คนนะฮะ โดยรอบนี้เองเนี่ยก็ประกาศโครงการแบบเดียวกันนะฮะให้กับชาวยูเครนที่จะอพยพไปยังประเทศข้างเคียง เช่นประเทศโปแลนด์ เยอรมนี ฮังการี หรือว่าโรมาเนียเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็จะรองรับ 100,000 คน โดยทาง Airbnb บริษัทใหญ่เนี่ยเขาจะโอนเงินไปให้ airbnb.org นะฮะ แล้วนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในด้านที่อยู่อาศัยโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนั่นเอง แต่นอกจากที่บริษัทไอทีจากชาติตะวันตกเนี่ยจะแบนรัสเซียแล้วเนี่ยนะฮะ ทางรัสเซียเองเนี่ยก็ทำการแบนสื่อตะวันตกกลับด้วยนะอย่างเช่น Twitter แล้วก็ Facebook นะฮะ หรือแม้กระทั่งล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือ Instagram นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทในเครือของ Facebook เนี่ยนะฮะก็ถูกบล็อกไปด้วยนะฮะ โดยการบล็อกในครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็สืบเนื่องมาจากการที่ Meta บริษัทแม่ของ Facebook แล้วก็ Instagram เนี่ยนะฮะเปลี่ยนนโยบายให้คนเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะแสดงความเห็นสนับสนุนการใช้ความรุนแรงกับรัสเซียได้ ก็เพื่อเป็นการต่อต้านรัสเซียนั่นเองนะฮะถ้าพูดง่ายๆเนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้รัสเซียเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีการบล็อกแพลตฟอร์มของบริษัท Meta นั่นก็คือ Facebook แล้วก็ Instagram นั่นเอง คือโดยปกติแล้วนโยบายของ Meta เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ผู้ใช้นะฮะแสดงความเกลียดชัง แต่ยกเว้นกับกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษนั่นเองนะฮะซึ่งผลกระทบที่ตามมาหลังจากการบล็อก Facebook แล้วก็ Instagram ที่เรียกได้ว่าคนรัสเซียเนี่ยนะฮะใช้เป็นอันดับต้นๆของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะก็ทำให้เกิดการขาดรายได้ เนื่องจากไม่สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มเหล่านี้ในการหารายได้ได้นั่นเอง จากที่ฟังมาเนี่ยนะฮะก็จะสังเกตได้ว่าบริษัทที่มีบริการโฆษณาต่างๆเนี่ยนะฮะก็มักจะเลิกการโฆษณาในประเทศรัสเซียนั่นเองนะฮะก็เพื่อเป็นการตัดรายได้ แล้วก็รวมถึงคอนเซปต์อีกคอนเซปต์หนึ่งสำหรับการแบนในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการไม่ส่งสินค้าให้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่วงการไอทีก็ร่วมใจกันแบนรัสเซีย รวมถึงรัสเซียเนี่ยก็ทำการแบนกลับด้วยนั่นเองนะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของ SpaceX นะฮะที่ก็ได้ให้บริการ Starlink นะฮะในประเทศยูเครนเพื่อให้ ชาวยูเครนสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะฮะโดยคำขอของมิไฮโล เฟเดรอฟนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกข่าวเสริมนะฮะ แต่ก็ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะฮะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารอื่นๆ ที่ไม่ใช่เรื่องของ รัสเซียบุกยูเครนกันต่อพักกันสักครู่ สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine NASA เตรียมยุติการใช้สถานีอวกาศหรือ ISS ในปี 2030 แล้วให้เอกชนพัฒนาสถานีกันเอง PayPal ยังคงให้บริการอยู่ในไทยจนถึงสิ้นปีนี้ Windows 11 เริ่มลงแอป Android บางแอปได้แล้ว เริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกา Opera เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่รองรับการเข้าถึงเว็บไซต์ผ่านอีโมจิ กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการโลก IT หลังจากที่ช่วงที่ 1 เนี่ยเราก็มีข่าวเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเครียดกันมากเกินไป ในช่วงนี้เราไปดูการเปิดตัวใหม่ๆกันบ้าง ไปเริ่มต้นกันที่ iPhone SE 3 ก่อนเลย ก็เรียกได้ว่า iPhone SE 3 ในครั้งนี้เนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็คือ iPhone SE 2 รุ่นที่แล้วไม่มีผิดเลย แต่ที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของชิปประมวลผลที่เปลี่ยนจากชิป A13 มาเป็นชิป A15 ซึ่งเป็นชิปแบบเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone 13 ในปัจจุบัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเพิ่มการรองรับสัญญาณ 5G ด้วยทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการใช้กระจกหน้าจอทั้งหน้าและหลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และในส่วนของสิ่งที่ยังคงเดิมเนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องของ การกันน้ำกันฝุ่นที่ยังอยู่ที่ระดับ IP67 เหมือนเดิม แล้วก็เรื่องของปุ่ม Home ซึ่งก็ยังมีการใช้การสแกนนิ้วอยู่เหมือนเดิม แต่ก็น่าจะเป็นเรื่องดีในปัจจุบันที่เป็นยุคของโควิด -19 ที่เราต้องใส่หน้ากาก ซึ่งการที่เราจะใช้ Face ID เนี่ยเราจะต้องถอดหน้ากาก มันก็มีความลำบาก ในตอนนี้ปุ่ม Home อาจจะเป็นทางออกสำหรับยุคปัจจุบันก็เป็นได้นะฮะ ก็ยังถือว่ามีข้อดีอยู่สำหรับปุ่ม Home โดยที่ในรอบนี้เนี่ย iPhone SE 3 เนี่ยนะฮะก็สีเนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่จากสี Black ในSE 2 เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น Midnight สีขาวก็เปลี่ยนเป็น Starlight แล้วก็ความจุเริ่มต้นก็ยังอยู่ที่เหมือนเดิม 64 กิก โดยที่ราคาเริ่มต้นก็คือ 429 เหรียญสหรัฐ หรือว่า 15,900 บาท ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ใน iPhone SE 2 เนี่ย ตอนเปิดตัวมาครั้งแรก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14,900 ในรอบนี้ราคาเพิ่มขึ้นมา 1,000 นะฮะ โดยที่จะเริ่มเปิดให้สั่งจองในวันนี้นะฮะเวลา 9 โมงนั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของ iPad Air 5 กันบ้างดีกว่า ซึ่งเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อฆ่า iPad Pro เลยก็ว่าได้นะฮะ โดยที่มาเริ่มต้นจากชิปประมวลผลกันก่อน ที่เปลี่ยนจากตระกูล A มาเป็นตระกูล M นั่นก็คือชิป M1 นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ไปท้าชนรุ่นพี่อย่าง iPad Pro ที่เป็น M1 ได้เลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการรองรับสัญญาณ 5G แล้วนะฮะ แล้วก็กล้องหน้าเองเนี่ยก็อัปเกรดจากความละเอียด 7 ล้านพิกเซลมาเป็น 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ กล้องหน้านี้เนี่ยก็รองรับฟีเจอร์ Center Stage ที่จะ ปรับให้หน้าของผู้สนทนาด้วยเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตลอดนั่นเอง อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของ Center Stage นะฮะ โดยที่มี 5 สีให้เลือกด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือสี Space Gray สีชมพู สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สี Starlight นะฮะ โดยที่ความจุเริ่มต้นอยู่ที่ 64 กิก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 599 เหรียญสหรัฐ หรือ 29,000 บาท ในเรื่องของชิปประมวลผลนะฮะ รอบนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือชิป M1 ที่แรงขึ้นได้อีก โดยการนำ M1 Max เนี่ยนะฮะ2ตัวมาประกบกันกลายเป็น M1 Ultra นะฮะ โดยการเชื่อมต่อแผงวงจรเข้าด้วยกันนั่นเอง โดยไอการเชื่อมต่อแผงวงจรนี้เนี่ยเขาจะใช้สถาปัตยกรรมการบรรจุชิปแบบเฉพาะที่ Apple เป็นคนพัฒนาขึ้นเอง ในชื่อของ Ultra Fusion นะฮะ ซึ่งมันจะต่างจากการเชื่อมต่อชิป 2 ตัวเข้าด้วยกันผ่านเมนบอร์ด ผลที่ได้จากการทำอย่างนี้ก็คือว่าความหน่วงที่ได้เนี่ยก็จะลดลง แล้วก็มีbandwidth ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการใช้งานเนี่ยพลังงานก็จะใช้น้อยลงด้วย ในส่วนของด้านสถาปัตยกรรมหน่วยความจำแบบรวมของ Apple เนี่ยก็ขยับขยายไปพร้อมกับ ชิป M1 Ultra เช่นกัน โดยที่ bandwidth ของหน่วยความจำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 800 กิกะไบต์ per second มากกว่าชิป Desktop PC รุ่นล่าสุดถึง 10 เท่า และหลังจากที่เปิดตัวชิปใหม่ไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ใหม่ที่มารองรับด้วยนะฮะเนื่องจากว่า Apple เนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้เราเปลี่ยนชิปเองดังนั้นก็ต้องมีอุปกรณ์ใหม่มารองรับชิปตัวใหม่ นั่นก็คือ Mac Studio นั่นเองนะฮะโดยที่จะใช้ชิปประมวลผลเป็น M1 Ultra ในรุ่นสูงสุด แต่ก็สามารถจะเลือกใช้เป็นชิป M1 Max ได้เช่นกัน ในส่วนของรุ่นที่เป็น M1 Ultra เนี่ยนะฮะเขาเคลมว่าสามารถที่จะสตรีมคลิปวิดีโอ ความละเอียด 8K ได้สูงสุดถึง 18 สตรีมในเวลาเดียวกันนะฮะซึ่งก็เคลมว่าไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องไหนในโลกตอนนี้ที่สามารถทำได้นะฮะแต่หากว่านำไปใช้งานในด้านกราฟิกจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่คอมอย่างเดียวเนี่ยก็คงยังจะไม่พอนะฮะแต่ก็ต้องควบคู่ไปกับจอที่ดีด้วยนะฮะอย่าง Studio Display ใหม่นะฮะซึ่งเป็นจอ Retina 5K ขนาด 27 นิ้วนะฮะซึ่ง มาพร้อมกับกล้องแล้วก็ระบบเสียงที่มีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่มีประสิทธิภาพได้เนี่ยอาศัยชิปประมวลผล A13 โดยที่กล้องความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเนี่ยก็รองรับฟีเจอร์ Center Stage ด้วยทำให้การประชุมเนี่ยก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นหน้าคนประชุมเนี่ยก็จะยังอยู่ตรงกลางของจอตลอดเวลา นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับไมโครโฟน 3 ตัวคุณภาพระดับสตูดิโอที่มีระดับเสียงรบกวนต่ำมากเพื่อการโทรแล้วก็การบันทึกเสียงที่ชัดสดใส โดยที่ Mac Studio เนี่ยนะฮะตัวของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ราคา 69,900 บาท และ Studio Display จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 54,900 บาท แหมก็น่าแปลกนะฮะที่ Studio Display เนี่ยแทนที่จะรองรับ 8K ไปเลยนะฮะให้เหมือนกับที่ ตัวของ Mac Studio รองรับนะฮะก็น่าคิดเหมือนกันนะทำไมเขาถึงยังไม่ทำ 8K มันก็อาจจะเกินความจำเป็นไปมากพอสมควรนะฮะสำหรับจอ 8K ในปัจจุบันนะฮะแต่อนาคตก็ไม่แน่เนาะอ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการโลก IT ประจำวันนี้นั่นเองนะฮะ ก็มีเรื่องของรัสเซียบุกยูเครน เป็นประเด็นเรื่องของวงการไอทีที่แบนรัสเซียนะฮะ แบนกันยังไงอะไรยังไงเนี่ย เราก็ได้รู้เพิ่มเติมกันแล้ว ส่วนคุณผู้ชมที่อยากรู้เพิ่มเติม ว่ามีมาตรการคว่ำบาตรอะไรต่างๆนานาแล้วสาเหตุกับผลกระทบเกิดอะไรขึ้น จากผลกระทบของรัสเซียบุกยูเครน คุณผู้ชมสามารถไปติดตามพอดแคสต์ย้อนหลังได้นะฮะทาง YouTube ช่องทันยามเช้านิวส์แล้วก็รายการข่าวด่วนเผด็จการนั่นเองนะฮะเราก็สรุปจบให้แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีเรื่องของ Apple นะฮะที่เปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ ซึ่งก็ ดูแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจในราคาที่ค่อนข้างถูก แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าเดิมนะฮะอย่างตัวของ iPhoneSE 3 กับ iPad Air 5 นี่ค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะฮะสำหรับส่วนตัวเนาะอ่ะวันนี้คือรายการโลก IT ในวันนี้นะฮะเราจะลาไปด้วยภาพสุดประทับใจนะฮะ ที่ ยูเครนนะฮะเนื่องจากว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเขากำลังต้องรบกันอยู่นะฮะแต่ว่าก็อยากมาแต่งงานเหตุผลคืออะไรนะทำไมต้องแต่งงานกลางสงคราม เนื่องจากว่าเขาก็ไม่รู้ว่าวันที่เขาจะอยู่ด้วยกันเนี่ยจะอยู่อีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นแล้วเขาจึงอยากรีบทำอะไรให้ได้มากที่สุดนั่นเอง เราไปดูภาพประทับใจนี้กันนะฮะแล้วรายการโลก IT ลาไปเลยนะฮะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ